เวทีเสียงดีก็กูอีกวันนี้ นัดมูไว้มูจักไปใส่ดอกสิบห้านี่ก็ได้ นัดมูไว้ไว้รุ่นแหม่เออมีมูมาในมือนี่สี่หาคนผู้น่ะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูบอกว่าสู้เปล่ามากสู้ไปใส่มา
ไปหาผู้สาว
หาผู้สาว ไว้สู้โป้งรตีสู้จะหาผู้สาว ป้า เอาเฝ้าไปเฝ้าไปก่อนที่ว่าแม่แม่กูสิมาก่อน ไปไปเฮ้า เออ
เดี๋ยว มึงสิไปใส่
แม่มึงนี่ มือนี่ไม่แสบมาแนวเก้าบัดนี่
ปากที่โท
แม
ปาก่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่
เมื่อวานนี่กูตีไปเมื่อลาก็จำเลยบ้า
มันหน่อยเมื่อวานนี่
นี่ละมันใหญ่ขึ้นแล้วนี่เลยยาย
แม่ ที่ไปเล่นน้ำมูแหม่พอดีว่านัดมูไว้สิไปแอมปั้นจักรยานเล่นนา
ปั่นจักรยานอยู่ใส่มึงเจ็บปั่นจักรยานหรือปั่นสล็อต
สล็อตเนี่ยแม่แม่
เอาดิเอาดิดิ เอาดิดิ
แม่ของหนูกับซ้ำนี่ละจ้า
ปาติโทต่อปากต่อคำบอกกูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่ ตีนท้องฝาหอย
แต่เป็นยังบันนี้ แต่เป็นยัง สิมาเพิ่มบุญคุณยัง
จนเท่าสมือนี้
ภาษาไปบอกซื้อน่ะเป็นยัง ฮะ
เก้าเดือนก็กูสิเป็นมึงออกได้
เก้าเดือน
ต่อปากต่อปากต่อคำกูสิมองหัวเอา
ข้าสร้างมาเอานี้นี้นี้ไปดีกว่า
ไอ้เดี๋ยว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 มึงจะไปใส่มึงเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่
อีหยัง
มาล้างถ้วยกูก่อน
ถ้วยอีหยังคือแต่แปลงพื้นธรรมดา ใช้ถ้วย
ปาติโท เถียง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 เขา
เอาก็จะว่าถ้วยมันไม่มันไม่จะไปเนาะถ้วยเนี่ย
เถียงเขามาตกปากเถียงเขามาตกปากหาล้างถ้วยแล้วซ้ำนี่กองอาญาอยู่นี่
อยากล้างอยู่ด้วยมันมีถ้วยไหม
เถียงหาหาหาศูนย์กูบอกแล้วมันบอกกูไปจะพักกับหัวกูซัว
บ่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 สิไปดอกโอ้ดู
หาล้างถ้วยให้กูกัน เฮ้ย
โอ้ย
ปาติโท
ศูนย์ละละ
เฮ้ย สู้เอาแล้วแม่ไม่หลงมาจังสี่สู้เอาสู้เอา เอามันยังไงยังที่เราปากหัวมันเนาะ
กำลังสีนอนคักคักเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมาดาเราจมเข้าไปไปว่าลูกไส้เพิ่นไปไหนคนเวทีแม่ไปศูนย์จานเป่าจุ่มทุนมึงสิละตอนใดทั้งศูนย์แล้วก็ทั้งไปให้แอบคนในใจคือพอใส่ใบศึกษาก่อน แล้วบอกเปิดเงินเปิดสารที่ด้วยกับจานสิไปทอนแต่ไปตั้งโดดเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาเสิร์ฟอาหารเมนูคือออกแคบโอปักผู้ไม่บางเองอย่างดีค่ะจงรีบหลังถ้วยหลังชามมาใส่อาหารบัดเดียวนี้เอง ที่ซื้อให้หาขายสมอยายอันนี้คือจงดีดีใส่แต่ล้างถ้วย พอกำลังสีน้องอุตส่าห์ทำท่าสวยยังไงมันลางสวยโอ้แท้นอคุณแม่
ตั้งแต่แม่อุ้มท้องท้องเจ้า
พ่อกับพ่อเท่าเท่านะ
บ่เคยจมเว้า ป้อนเขาป้อนน้ำดูแล กูสั่งหาจ้า มึงคือขี้ข้าน ขี้ข้านคักแน่ ปวดขี้แทนบุญคุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่ เด้อลูกลาเอ้ย
แล้วบอกของเงินเบิกสร้างที่ถ้วยกับจานทิพย์ไว้พอนี้แซ่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออกเสียงโอบักผู้ในบางเองอย่างมีค่าจงรีบล้างถ้วยล้างชามมาใส่อาหาร บัดเดียวนี้ สิซื้อให้หามขายสมอยางอันนี้คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสีนอนอุตส่าห์ลงมาป่วยยังไม่มาล้างถ้วยโอ้แต่หนอคุณแม่
แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมือใด หมายแต่ใกล้ตา รีบร้อยใจ ลูกสายใส่ยา บ่เห็นหลวงแม่ มึงคือบ่แค่คำแม่ที่ฝาก ถ้วยสิบใบกับสไลลูกรัก ขันบ่ลำบาก ล่างให้แม่ แน่ เก็บก่อนนะเก็บก่อนให้แม่นะ
สิตายดีได้ว่าใส่ไปเออถ้าตอนถวยซื่อ
ละ ล่างแล้วจะไปหามาจะใช้ยังไง ไปเอาเงี้ยนะมัน
ๆแล้วบอกของเงินเบิดสร้างที่ด้วยกับจานทิพย์ไว้พอดีแซ่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออกเสียงงูบักผู้แง่บางเองอย่างมีค่าจงรีบล้างถ้วยล้างชามมาใส่อาหาร บัดเดียวนี้ สิซื้อให้หามขายดอกบ่ยางอันนี้คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสีนอนอุตส่าห์ลงมาป่วยยังไงมาล้างถ้วยโอ้แต่หนอคุณแม่
แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมือใด หมายแต่ใกล้ตา ลูกสาย
พี่ออกพี่ออก
บ่เห็นหลอกแม่ เจ้าของบ่แค่
ล่างกะล่าง
ที่ฝากถ้วยสิบใบกับสไลลูกรัก ขันบ่ลำบาก ล่างให้แม่
ล่างกะล่างขนาดสงสารย่านผู้เฒ่าตายทิมซื่อ
ล่างให้มันแล้วมาถวยสรุปนะ เอาสิบใบเวลาให้มันแล้วมาถวย
ไปเดียวพ่อ
สิบใบ เดียว สิบใบ ล่างแล้ว ไปใช้กับไปแม่บัวบักลาดอกลาก้อนทำหำแดงแดงจะว่าแม่ ล้างให้มันแล้วล้างมันทัว บอกง่ายๆก็บอกเอาดินเหมาะหัวเอาอยู่
แม่ แม่มาหนาคือพิมพ์ดีไพ่แท้ เมื่อวานนี่ก็คือมือนี่แห้งคือบัดดี
สวัสดีเพื่อนรักสวัสดีเพื่อนรักอ่ะซีเอฟได้นะคะซีเอฟได้นะคะของดีเอาไปของไม่ดีไปแม่ไปถูกไม่ถูกใจสวัสดีเพื่อนรักทุกท่านด้วยนะคะ
บ่คือดอกลืมไป แขวแล้วบ่สวบนี่
โอ้ย
ไปเบิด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 บาทอะไรกันนี้เบิดหน้าที่แล้วก็ลงไป
ละ สิไปน้ำดู
อย่ามายืนเดี๋ยวนี้ ไปหาอาบน้ำผุดกุยก็สั่น ศิลปินเขาจะมาหากุยเด้อเอฟซีมันเหม็นเด้อ อาบน้ำอาบท่าเนี่ย มือละสามสี่คิวเมื่อวานนี่เอฟซีมันในบ้านไหนบอกศิลปินโตเกียวมิวสิกมีกลิ่นตัวนะประสานพนา เออฝากถึงบอสบอกศิลปินแดนเซอร์อาบน้ำด้วยประสัน เห็นหน้าตาได้ดีสิพี่น้องบ่อาบน้ำไม่เทียเลย เป็นยังคือบ่อาบน้ำ
แค่ขยับก็ถือว่าอาบแล้วบุญ
โอ้ มาหอดป่านนี้แล้วมาไก่ป่านนี้แล้วแดนเซอร์เฮานี่เอวดีได้อยากเห็นเอวแดนเซอร์บ่ อยากบ่ อีหยังก่อน มือนี่ไปแบกมาแล้วเอาแบกหยัง คอยภาพไปขุอันไปแบกขุนรักแร้ยกขึ้นดู ยกขึ้นฮึบนี่ แต่ว่าเหลือจะคนบ่ได้มันแบกมา ก็เหลือหลายคนอยู่ แบกข้างเทิงแบกข้างล่างแล้วเอาอาจารย์ดนตรีเย้าย้อนหัวใจซ่าๆเพราะได้บ่ต้องเอาเร็วมือนี่เฮาแบบเซ็กซี่เลดี้โก มา